สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Jim Thompson Flagship Store ที่ถนนสุรวงศ์ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมารู้จักกับแบรนด์ Jim Thompson ให้มากขึ้นครับ นี่นะครับเราก็มาดูบรรยากาศนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าไปดูในร้าน Jim Thompson นะครับ โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณเอมมี่นะครับนี
สวัสดีค่ะคุณจอบ
่ Marketing Manager ของแบรนด์ Jim Thompson ครับคุณเอมมี่
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ Jim Thompson ค่ะ
นี่คุณเอมมี่ครับสวยมากครับชุดนี้
ขอบคุณค่ะ silk silk ผ้าไหมค่ะ
Silk นะครับ แบรนด์ Jim Thompson เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็น King of Thai Silk
ใช่ค่ะ
อ่าอยากให้คุณเอมมี่เนี่ยช่วยเล่า
ค่ะ
พาทัวร์นิดนึงได้ไหมครับว่า
ได้เลยค่ะ
ที่มาที่ไปของแบรนด์ Jim Thompson เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณเอมมี่ครับ
ค่ะคือจิมทอมสันเนี่ยเกิดมานานมากแล้วหมายถึงว่าตัวแบรนด์นะคะตั้งแต่มิสเตอร์จิมทอมสันแกมาเมืองไทย
ครับ ครับ
แล้วแกก็มาหลงใหลในเรื่องของผ้าไทยผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นำผ้าพวกเนี้ยไปสู่เมืองนอกกลับไปที่อเมริกาแล้วก็ให้มันจะมีเอ่อเรื่องเอ่อละครเวที
อืม
The King and I
ครับผม
แกก็ใช้ผ้าพวกเนี้ยไปอยู่ในชุดที่แสดง
อื
ค่ะมันก็เลยเกิดความฮือฮาขึ้นมาในต่างประเทศอะไรเงี้ยคนก็แบบมาชอบผ้าผ้าไหมไทยกันมากมาย
ม ครับ
ก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์ของ Jim Thompson
นี
จนทุกวัน่นี้นะคะ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในชั้นที่หนึ่ง
ค่ะ
ร้านนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นครับคุณเอมี่ครับ
มีห้าชั้นนะคะ
มีห้าชั้นเลย
ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เป็น home decoration
โอ้โห
อ่าเป็น home furnishing
ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูนะครับสมกับที่เขาบอกว่าเป็น King of Thai Silk จริงๆ
ถูกค่ะ
คือสวยมากๆนี่นะครับ
มีทั้ง print
มีทั้ง print
ทั้ง solid หลังๆเราก็จะมีทำ solid มากขึ้น solid colors ต่างๆให้มันสามารถที่จะ
ครับ
styling อยู่ด้วยกันได้
ครับ
ค่ะ
อยากให้เล่าถึงที่มาที่ไปของร้านนี้ครับถือว่าเป็น
ค่ะ
flagship
เป็น flagship store ของ Jim Thompson
แล้วก็เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดใช่ไหมครับ
เก่าแก่ที่สุดค่ะร้านนี้จริงๆเปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหก เอ่อหนึ่งเก้าหกเจ็ด
หนึ่งเก้าหกเจ็ด
เก่ามากก่อนพวกเราเกิด
โอ้โห แน่นอนครับ
ซึ่งร้านนี้คุณมิสเตอร์จิมทอมสันแกเปิดด้วยตัวเอง
ครับผม
ค่ะแล้วก็แกมาเปิดได้สอง week แล้วก็แกก็หายไป
ครับ อ่า
อ่า ค่ะก็คือจะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็คืออย่างน้อยแกได้มาอยู่ร้านนี้แล้วก็ร้านนี้ก็คือเป็นความภูมิใจของแก
อืม ครับ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นร้านที่เก่าแก่มาก
เก่าแก่มากๆค่ะถ้าเกิดคุณจ๊อบเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นพวกไม้พวกอะไรเนี่ยมันจะเป็นยังคงเดิมไว้อยู่
ๆครับ อ่า
ค่ะ ถ้าจะเห็นตรงนี้นะคะพวกไม้พวกอะไรหรือว่าพื้นต่างๆเดี๋ยวจะพาชมค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับเพราะฉะนั้นในชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทั้ง Home Decoration อันนี้เป็นส่วนของผู้ชาย
โฮมค่ะ ผู้ชายค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆเข้ากับสไตล์ Classic Menswear มากๆนะครับ
กำลังเป็นเทรนด์ใช่ไหมคะ
นี่กำลังเป็นเทรนด์ครับแล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคุณผู้ชายก็คือ Silk Pocket Square
อืม
นี่ เห็นไหมครับ มีลายต่างๆที่น่ารักมากๆนะครับ
ราคาก็น่ารักค่ะคุณจ๊อบ
ราคาก็น่ารักครับ นี่ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทเก้าร้อย
เจ็ดร้อยกว่าบาทใช่ค่ะ
กว่าบาทนะครับ นี่ลายสวยมากนะครับ
เป็น silk ด้วยประเด็น
เป็น silk ด้วย
อืม
ตามชื่อนะครับ Silk Pocket Square นะครับ เราก็ต้องใส่แบรนด์ที่เป็นราชาแห่ง silk นะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูทางด้านนี้ นี่คือความทันสมัย
ใช่ค่ะ
เขาใช้คำว่ากรุงเทพมาตั้งนานแล้วเนาะ
ถูก
เออ อยู่ในเทรนด์มากนะครับ Jim Thompson ไม่ใช่
อยู่ในเทรนด์ไม่ใช่ Bangkok
Bangkok เป็นกรุงเทพนะครับเอ๊ะเหมือนเขารู้เกมนะครับ
อ่า กรุงเทพ <laughs>
นี่ ตัวนี้ขายดีมากๆเรามาดูราคากันนิดนึงนะครับ
ขายดีค่ะ
นี่ หนึ่งพันหกร้อย บาท โอ้โห สวยงามมากครับ
บอกแล้วราคาน่ารัก <laughs> บางคนบางคนอาจจะไม่เคยเข้ามาแล้วก็เคยนึกไม่ออกว่าจริงๆราคาของ
ราคาน่ารักนะครับนี่ ครับ
Jim Thompson จะประมาณไหน
อ่า
ค่ะ แต่จริงๆเรามีค่อนข้างหลาย range นะคะเพราะมันมีทั้ง silk หรือว่าพวกผ้าอื่นๆเราก็มีที่ไม่ใช่
ครับ
silk พวกลินิน
ครับ
หรือว่าพวกโปโลพวกอะไรที่มันสามารถใส่ได้ทุกวัน
นี่เพื่อนๆเห็นไหมโปโลคือตัดเย็บสวยงามมาก แล้วเขาก็จะเล่นกิมมิคด้วยการจะมีลวดลาย
ใช
นะค่รับ อยู่ที่บริเวณปก
เป็น A touch of Jim Thompson อื่ม
นี A Touch of Jim Thompson นะครับ
ใช่ค่ะ
ให้ดูลุคของผมในวันนี้นิดหนึ่ง แน่นอนครับ ผมก็ใส่เป็น เห็นไหมฮะ Silk Pocket Square ของ Jim Thompson นะครับ ราคาดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูในโซนต่อไปนะครับ นี่ โซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่
อ่า
เรียกว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเนี่ยจะต้อง
ใช่ ซื้อกลับไปแน่นอนค่ะ เป็นแนวแบบพวก knick-knacks ก็คือจะเป็นพวกแบบของชิ้นเล็กๆน้อยๆสำหรับของฝากหรือว่าใช้เองก็ได้ พวก cosmetic bag ต่างๆอ่ะอันนี้น่ารักไหมคะใส่ลิปสติก
ครับ ครับ จริงครับ
อ่ามีกระจกให้ด้วยใช่
ซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่อะไรอย่างนี้
ค่ะ แล้วก็เป็นพวกแบบเอ่อใส่เครื่องสำอาง cosmetic bag เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีหลากหลายลาย
นี่
Jim Thompson ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นผู้นำในเรื่องของการ gifting อยู่แล้วเวลาคนนึกถึงของขวัญต้องนึกถึง
ครับ
Jim Thompson แน่นอน เพราะเรามีของ
จริงครับ
เอส เค ยู พวกนี้เยอะมาก
อ่า แล้ว finishing งานของเขาคือดีมากนะครับเนียบมากครับ
เนียบมากค่ะ เพราะเรามีโรงงานในการผลิตของเราเองด้วย เพราะต้องคุมเรื่องของการทำ silk เพราะฉะนั้นช่างฝีมือต่างๆเนี่ยคืออยู่กันมานาน
ครับ
ค่ะ เพื่อที่จะแบบเย็บตัวผ้าไหมได้ไม่ง่ายเลย
นี่ คืองาน finishing เนี่ยคือดีมาก อะไหล่ทุกอย่าง แล้วก็ลายเนี่ยคือมีความสวยงาม แล้วมีความ unique มากๆนะครับ
ค่ะ
โอ้โห เหมาะที่จะมอบเป็นของขวัญของฝากในทุกเทศกาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ สวยมาก นี่ represent ความเป็นไทยมากๆนะครับ เขาก็มีการเล่นกับอะไหล่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแบบว่า brush gold ให้เข้ากับสีของลวดลาย
อืม ค่ะ
นี่
คือเราก็จะมีทั้งลายที่มันดู contemporary หรือลายที่มันไทยๆสำหรับเหมาะที่จะเป็นของฝากแบบพวก
ครับ
tourist ซื้อกลับอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกคือเป็นเหมือน bring a touch of Thailand กลับประเทศ
นี่โอ้โหชอบใบนี้มาก
อืม
เข้าเทรนด์มาก
<laughs>
เป็นไงครับ น่ารักมากใบนี้ คุณเอมี่ช่วยเป็นแบบให้เรานิดนึงได้ไหมครับ
คลาสสิกสุดๆนี่ค่ะ
เป็นไงครับ
สีได้เลยนี่
ได้เลย โอ้โห เห็นไหมฮะ แล้วก็ไปทาน fine dining
<laughs> ถูกค่ะ
กลางคืนได้เลย
เดี๋ยวนี้คนไทยภูมิใจในความเป็นไทย
จริงครับ
อืมเราก็อยากถือที่มันเป็นลายไทยอะไรเงี้ย
ใบนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน น่ารักมาก เป็นทรงที่กำลังได้รับความนิยมของสาวๆ น้ำหนักเบาใส่ได้จริง
ค่ะ ใช่
เนี่ยครับ เข้ากับชุดมากๆ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะ insert
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ไปดินเนอร์เบาๆอย่างนี้ค่ะ
นี่เก๋มากๆ เข้ากับชุดวันนี้ใบนี้ Martin Phu recommend นะครับ เดี๋ยวจะแปะราคาไว้ให้นะครับทุกคน
<laughs>
นี่เรามาถึงโซนนี้นะครับนี่ก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่
ค่ะก็จะ พวก beach bag ต่างๆ ค่ะที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
นี่เวลาไปเทิงทะเลนะครับ
ค่ะ ใช
แบบ
่
สบายๆ
อันนี้เก๋มากคุณจ๊อบ
นี่ใช้ได้สองด้าน
สองด้านสองด้านนี่
นี่
นี
น่ารักม่าก
คุ้มค่ะคุ้ม
ใส่ได้ทุกอย่างจริงๆอ่ามาถึงด้านนี้แม้กระทั่ง
<laughs> ใส่ได้ทุกอย่างจริงๆ แถมยังสองด้าน ด้านนี้ face mask ค่ะ
นี่เราอยากจะใส่หน้ากากเก๋ๆนะครับเป็น
ใช่เปลี่ยน
Silk Face Mask
เปลี่ยนแบบได้ทุกวัน แล้วก็มี straps ด้วยนะคะ
นี่ เห็นไหมครับ
อันนี้ก็ขายดีมากค่ะ เพราะว่าก็ทุกวันนี้คนก็ต้องการที่จะแบบแฟชั่น จากการที่จะใส่หน้ากากนะคะ
นี่ราคาดีมากครับทุกคน สามร้อยเก้าสิบ บาท
ถูกค่ะ
นี่
มีทั้งลายสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
เป็น solid ก็มี
นี่นะครับ เป็น solid color สีแบบเรียบๆนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือชั้นแรก
ค่ะ
การตกแต่งภายในเนี่ยคือสวยงามมากๆนะครับ
อือหือ
ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะช่วงนี้แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแวะมาเดิน Jim Thompson กันได้ครับ
ถูกค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ
ครับ
อืม
นี่ คราวนี้ครับสิ่งที่คนไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าใน Jim Thompson จะมีสิ่งนี้ซ่อนอยู่ด้วย
อ่า <laughs> ในสาขานี้นะในสาขานี้
ตอนแรกในสาขานี้ ตอนแรกเข้ามาปุ๊บ คุณนุ้ยบอกขึ้นไปชั้นสอง เชิญนี่ครับ
ตะดึง
ทาดา นี่ครับทุกคน
<laughs> ทันสมัยสุดในร้านแล้วค่ะ
นี่ เอาสิครับ อินฟลูเอนเซอร์นี่คือมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้เนาะ
<laughs>
เพื่อนๆสามารถที่จะมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้ นอกจากช้อปปิ้งแล้วนะครับ
สวยงาม
ลองคิดดูว่า
เพราะนี่เป็นตึกเก่ามากนะคะตึกเนี้ย
ครับ
แต่ว่าอำนวยความสะดวกด้วยการมี
มีบันไดเลื่อนส่วนตัวอยู่ภายในร้าน
escalator ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทันสมัยมาก ชอบมากครับ อ่า นี่ก็จะเป็นในโซนแบบชั้นสองนะครับ
ชั้นสองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในโซนของเอ่อ ready to wear นะคะ
ครับ
ค่ะ
ทุกคนครับข้างในคือกว้างใหญ่มาก มากกว่าที่ผมคิดเยอะเลย โอ้โห ดูภาพผืนนี้ซะก่อน
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
น
scarf ไซส์
ี่
ไซส์ใหญ่เลย บางคนก็อย่างแม่อู้ก็บอกว่าแม่อู้มา
อ่า
เคยซื้อไปตัดชุดเลยนะคะเออใช้ scarf ไปตัดชุดเพราะว่าผืนใหญ่มาก
อ่า
คือจริงๆเราจะมีหลายไซส์ด้วยกัน
นี่ ลองแวะไปติดตามในช่องแม่อุสกุลไทยกับคุณพระเพื่อนได้
<laughs>
นี่มาทัวร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมตามรอย
มาทัวร์เรียบร้อยค่ะ
คุณแม่อุมานะครับ อ่ะผืนนี้ครับ นี่ อยู่ที่ราคา เดี๋ยว insert ให้นะครับ นี่ สวยงามมาก
โอเคแล้วก็ผู้หญิงก่อนไหมคะ
โอ้โห ครับ ได้เลยครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อือฮึ
ready to wear ของเอ่อผู้หญิงนะคะ
ครับ
ด้านนี้เลย ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ Jim Thompson มีแบบที่เป็น contemporary มากขึ้นไลฟ์สไตล์มากขึ้น
ครับ อ่า
คือเมื่อก่อนคนอาจจะมี perception เก่าๆ ว่าอุ้ย Jim Thompson เป็นผ้าไหมเป็นแบบต้องโบราณแก่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วค่ะ
ครับ นี
เดี๋ยว่นี้ มีลวดลายแบบนี้แล้วก็ silhouette ก็คือรูปทรงของสินค้าแบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นธีมของแบบพวก
อื ม
Chinese New Year
ครับ
Valentine's อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีออก collection เรื่อย
นี่ น่ารักมากๆครับเพื่อนๆแล้วดูห้องลองของเขานะ เขาก็ยังแบบว่าใส่ใจรายละเอียดในทุกๆ detail แม้ตั้งแต่เก้าอี้นะครับ แม้ตั้งแต่ผ้าม่าน โอ้โห ดีงามมากๆ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าข้างในเนี่ย ใหญ่โตอลังการขนาดนี้
ๆใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
เนี่ย silhouette ต่างๆอือฮึ
เนี่ยครับ สวยงามมาก
เขาก็จะมีลาย อันนี้ก็เป็นลายแบบมีลายชื่อบุษบา บุษบัน มีเขาก็จะมีแบบเป็น story behind แต่ละลายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างลายนี้ก็จะเป็นชื่อการะเวก
อื
ก็จะเป็นเรื่องของนก
ม
เรื่องของ floral ต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นี่ นี่นะครับ สวยมากผืนนี้ ผ้านี่คือเนื้อดีมาก อ่ะ อันนี้มีราคาอยู่นะฮะ
ค่ะ
สี่พันสามร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
นี่ ราคาถือว่าดีมาก
ดีมาก ไม่แรงไม่แรง
ๆ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
และด้วย quality ที่เป็น silk
ใช่ครับ
คือสามารถจับจะจับต้องได้ค่ะ
อืม
พวกนี้ก็จะเป็น kaftan ที่เป็นเหมือน iconic ของ Jim Thompson ตั้งแต่สมัยก่อนมาอยู่แล้ว พวกความเป็น
ครับ
kaftan ต่างๆ เป็น silk ใส่สบาย
อืม
พวก silk พวกนี้ใส่แล้วเย็นมาก
จริงครับ
ใส่แล้วเหมือนไม่ใส่
เนี่ยคุณแม่ผมนะเป็นตัวเป็นแฟน เอฟ ซี ของจิมทอมสันมาก
แฟน
เพราะว่าชอบมาก
ใช่ค่ะ
ใส่แล้วดูโก้มาก อ่า
ถูก ขอแนะนำตัวนี้ตัวนี้จะเป็น
นี่นะครับ
Fisherman Pants
โอ้โห
เป็น iconic
iconic ครับ
ของของแบรนด์เลยรูปทรงนี้ ก็คือจะเป็นเป็นทรงเรียกที่เรียกว่า Fisherman แล้วก็ใช้ silk
ครับ
นะคะ
นี
ใส่ง่าย
่ โอ้โห สวยมากครับ
ดู classy มาก ๆ ค่ะเออ
classy ครับ การตัดเย็บ finishing งานคือดีมาก และที่สำคัญคือผ้าคือดีที่สุดครับ โอ้โห คุณค่าที่คู่ควรจริง
<laughs> คุณค่าที่คู่ควร
ๆ นี่
พวกพวก T-shirt เราก็มีค่ะ พวกแบบ Product ที่ใส่ง่ายๆ
ครับ
พวกนี้เป็นเป็นลาย tropical เป็นลาย
นี่
floral อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยคือลายที่เป็น floral นี่ก็ถือเป็นจุดเด่นของ Jim Thompson ใช่ไหมฮะ
ค่ะของแบรนด์ใช่ค่ะ
อืม
คือทุกทุก season มันก็จะเป็น floral แหละ เพียงแต่ว่า
ครับ
มันก็จะเป็น floral ที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ inspiration ในแต่ละแต่ละแต่ละ
อืม
season ของเรา
ครับ
จริง ๆ ที่นี่ season แปลกนิดนึง
ครับ
คือปกติที่อื่นเขาก็จะเป็น spring summer autumn winter ใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ย
ครับผม
ด้วยความที่เราถือว่าเราเป็นเอ่อ product ของประเทศไทย
ครับ
เราก็อิงตามอากาศของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราก็จะแต่มี
อา
product ที่สำหรับใส่ในอากาศบ้านเรา
ครับ
ไม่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 มาใส่หนาๆ ไม่มาใส่อะไรเงี้ย คือสามารถใส่ได้ everyday เพราะฉะนั้น season ของเราในการ
อืม
launch ของก็จะเป็น quarterly
ครับ
เราจะไม่ได้ออกเป็นแบบปีละสองครั้งอะไรเงี้ย เราจะออกไปเลยทุก quarter เพื่อที่ให้มีแบบใหม่ๆมาตลอด
อา
และแต่ละ quarter ก็จะมีแต่ละ drop
ครับ
ที่ค่อนข้างถี่ เพราะฉะนั้นลูกค้ามาก็จะเจอสินค้าใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่มี Dynamics มาก
ค่ะ
ในการที่จะแบบว่าออกแบบ
ค่ะ
ทั้งสินค้าแล้วก็ลวดลายต่างๆ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆ Menswear แล้วได้เวลาที่ผมเนี่ยจะต้องมีการมาลองดีกว่า
อันนี้จะเป็น men's wear ละ ค่ะ
นี่ อย่างล่าสุดเนี่ยที่กำลังอินมากก็คือเป็น
โปโล
โปโล
ค่ะ
นี่นะครับโปโลของเขานะครับก็จะเล่นลวดลายนะครับ นี่เห็นไหมฮะ จะมี detail ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่าพอ styling look ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
แล้วหมวกเขาก็เก๋มาก นี่ใบละเก้าร้อยบาทนะครับ นี่มีรูปช้างนะครับ
อืม
ก่อนมานี่ผมก็ได้ browse ดูในเว็บไซต์นะครับ
ดูแล้วใช่ไหมคะ
ดูแล้วของจริงอ่ะสวยกว่าเยอะ
สวยกว่า
สวยกว่าแล้วเห็นถึงคุณภาพเลย
อือหือ
อ่านี่นะครับเนี่ยวัยรุ่นก็สามารถใส่ได้เป็น T-shirt นะครับ
ค่ะ
นี่และแน่นอนว่าสัญลักษณ์นะครับ นี่น้องช้างนะครับ ของจริงคือผ้าดีมากสวยมากนะครับใส่สบายนะฮะ
ใส่สบายค่ะ
นี่หนุ่มๆแวะมาดูกันได้ อ่ะมาดู
ด้านนู้นก็จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตค่ะ
ครับ
เสื้อฮาวายต่างๆ
นี่
เสื้อฮาวายเราทำมานานแล้วค่ะ
เนี่ยครับ โอ้โห ตัวนี้นี่คือแนะนำเลย
อืม
ซื้อไว้ก่อนสงกรานต์เนาะ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากตัวนี้ มีความเป็น
ใส่ได้ทุกวัยจริงๆอันเนี้ย
ใช่ มีความ tropical มากๆเลย
วัยรุ่น tropical ลายสวย
นี่เลยครับ อยากจะใส่สงกรานต์อย่างมีสไตล์
<laughs>
นี่นะครับ มาเสื้อฮาวายของ Jim Thompson ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรก
ค่ะ
ราคาเอาไว้นะครับ เพราะรู้ว่าเพื่อนๆในช่องเนี่ย ชอบถามเรื่องราคาอ่า
ชอบถามเรื่องราคา อันนี้จะเป็น silk ให้จับผ้า
อืม
นุ่มมากใส่แล้วเย็นสุดๆค่ะ
โอ้โห เย็นสบายเข้ากับอากาศของ
เย็นสบายมากจริงๆใช่ค่ะ
เมืองไทย
ใช่ค่ะ
แล้วดู detail นะครับนี่
อืม
กระเดิงกระดุมของเขาเนี่ยเป็น Mother of Pearl นะครับ แล้วก็มีการสลักคำว่า
ถูก
Jim Thompson ด้วย นี
นี่
ใส่ใจทุก detail ทุกรายละเอียดมากๆ
่
โอ้โห นี่ฮะ กระเป๋าเป้ กระเป๋า cross body ก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ เข้ากับยุคเข้ากับ สมัยมาก
อย่างพวกเสื้อเชิ้ตของเราก็จะมีทั้งเป็นเป็นปริ้นที่แบบจัดๆ แล้วก็จะเป็น
ๆ ครับ
solid แล้วก็มีแอบมี twist เล็กๆ
อ่า
ในลายปริ้นซ่อน
เห็นไหมครับ เวลาที่เราพับแบบ
ๆค่ะ
แขนเสื้อนะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะมี detail ต่างๆนะครับ โอ้โห เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่หนุ่มๆต้องแวะเข้ามาดูนะครับ นี่ นี่นะฮะ โอ้โห มีให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
รวมไปจนถึงนี่นะครับ พวก accessory ต่างๆนะครับ จะเป็น card holder เป็นกระเป๋าสตางค์ แล้วก็เน็กไทนี่ขาดไม่ได้เลย คราวนี้นะครับ พอเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ข้างในเนี่ยอยากให้ทุกคนลองแวะมาเยี่ยมชมดูนะครับ ใหญ่โตอลังการแบบตกใจ ต้องมีคำว่าตกใจ
<laughs>
นี่ นี่ครับเขาก็มี souvenir นะครับ นี่เป็นการ์ดต่างๆนะครับ เป็นหนังสือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้พอเดินเข้ามาในโซนนี้เราจะได้ยินเสียงกรอบแกรบของพื้น
ใช่ พื้นนี้ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ร้อยกว่าปีนะครับ
เป็นพื้นเก่าแก่มาก แล้วก็เราก็พยายามคงไว้ให้เหมือนเดิมที่สุดค่ะ
อื ม เป็นแบรนด์ที่มี heritage มากๆแล้วอยู่คู่กับเมืองไทยมาแบบ
มี heritage ค่ะ
อย่างยาวนาน
ยาวนานอย่างในรูป
นี่นะครับ นี่
มิสเตอร์จิมทอมสัน
ทั่วโลกเนี่ยรู้จักแบรนด์ Jim Thompson
ค่ะ อย่างโซนนี้ก็จะเป็น Custom Tailoring Studio นะคะก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครอยากจะตัดชุดตัดอะไรมาเลือกผ้าไหมที่นี่เราก็
ครับผม
นัดช่างตัดได้เลย
นี
ตามส่ไตล์ที่คุณอยากตัด
โอ้โห
อืม จะมีที่นี่ที่เดียวค่ะที่สุรวงศ์
ครับ ใครที่ชื่นชอบนะ แวะมาที่นี่ได้เลย จบนะฮะ ที่นี่ จะเป็นทั้งแต่งบ้าน จะเป็นทั้งของคุณผู้ชาย ของคุณผู้หญิงของฝากนะครับ
ค่ะ
นี่ หมอนต่างๆนะครับ สวยมาก
อันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นเครื่องทอ เราจะเอาเครื่องที่จิ๋วๆหน่อยมาลองลงที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพวกสคาร์ฟต่างๆล่ะ
ครับ นี่นะครับ เนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยชอบมากอะไรประมาณนี้ครับ
<laughs>
นี่ สวยมากมีทุกสีสันเลย สิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าผู้หญิงต้องมีนั่นคือผ้าพันคอ นี่คือผ้าพันคอของ Jim Thompson ซึ่งสวยมาก แล้วก็แน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Silk นะครับ
อือฮึ
นี่ ตอนนี้เขาเป็นเทคนิคแบบใหม่ก็คือ print line เนี่ยสองด้านสวยงามมากนะครับ เราจะมีขนาดไหนบ้างครับผมคุณเอมี่ครับ
มีขนาด สามสิบสามคูณสามสิบสาม อันนี้ฮอตสุด
อ่าฮอตสุดนะครับ
ฮอตสุดแล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสี่สิบเจ็ดคูณสี่สิบเจ็ด
ครับ อ่า
แล้วก็ถ้าต้องการใหญ่มากก็ไปถึง ห้าสิบสองคูณห้าสิบสอง ได้เลยค่ะ
ห้าสิบสองคูณห้าสิบสอง
ค่ะอันนั้นที่บางคนก็ซื้อไปตัดเป็นเป็นชุดได้เล้ยค่ะ
นะครับ เป็นชุดได อ่า รวมไปถึงนี่ครับ เอาไว้พันกระเป๋งกระเป๋าอะไรเงี้ย
พันกระเป๋าได้ค่ะ
เขามีครบหมดเลย ในราคาที่แบบน่ารักมาก
อือหือ
ผืนหนึ่งประมาณ สี่พัน กว่าบาท
ค่ะ
ห้าพัน กว่าบาท
ค่ะ จะลดหลั่นกันไป
นี
ค่ะ
่ นี่นะครับ ให้ดูลวดลาย ท่านี้จะเป็นไซส์ประมาณ สี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ลายเขาคือสวยมากนะครับ โอ้โห ในราคาขนาดนี้คุณภาพขนาดนี้หาไม่ได้ในแบรนด์อื่นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผืนใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ ผืนใหญ่นี้อยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะใช่ค่ะ
บาท ใหญ่แบบสามารถที่จะนำไปตัดชุดหรือไปไปคลุมตัวได้เลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เรียกว่ามา Jim Thompson แล้วเนี่ย สาวๆต้องมีผ้าพันคอหรือว่าหนุ่มๆอยากจะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากในเทศกาลต่างๆเนี่ย
อือหือ
เป็น item ที่ recommend จริงๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ นี่อยากให้ดูมากเลย ตัวนี้อยู่ที่ราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห เข้ากับสไตล์คลาสสิก menswear มากๆเลย ใส่กับกางเกงเอวสูงสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อโปโลนะครับ กิมมิคของเขาก็คือตรงนี้นะครับ นี่จะมีลาย นี่ ตรงนี้จะเป็นแบบลินินนะครับ สวยมากครับเพื่อนๆ ผมเนี่ยใส่เป็นไซส์ S นะครับ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะครับ นี่ ด้วย fitting ของ Jim Thompson เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น fitting แบบ international มากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะใส่แล้วดูดีนะครับ นี่ ดูมีสไตล์มากแล้วก็แตกต่างนะครับ อันนี้เป็นตัวแรก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดีงามสุดๆครับ ถ้าใครชอบแบบสีเข้มๆนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ อยู่ที่ราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปกเขาทำสวยมากครับเพื่อนๆ เห็นไหมก็จะมีความแตกต่าง นี่ fitting โอเคเลย ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นไซส์ S เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ปกเนี่ยมีความโก้มากนะครับ ไม่มีในแบรนด์อื่นแน่นอนนะครับ นี่ตัวนี้น่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆ ใส่ในช่วงแบบเทศกาลแบบสงกรานต์หรือว่าไปทะเลไป beach ก็ได้นะครับ นี่เอามา mix and match กับสไตล์ที่เป็น classic menswear ก็ได้ ลายพริ้นท์แบบน่ารักมากนะครับ ใส่ไว้ในก็ได้ แล้วก็ใส่ไว้ด้านนอกก็ได้ เดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่ น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆตัวนี้ สามพัน กว่าบาทครับ การตัดเย็บนี่คือเนียบมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใส่เป็นไซส์ M นะครับเพื่อน
อืม เดี๋ยวลองถามดูก็ได้
น่ารักมาก เห็นไหมครับ ใส่กับเสื้อยืดเรียบๆ แล้วก็เป็นกางเกงเอวสูง แล้วก็รองเท้าที่เป็น Belgian Loafer นะครับ แล้วก็ใส่เป็นในการทรง dress watch นะครับ สไตล์ dress watch เนี่ยผมว่าจบเลยนะครับ fitting ดูล่ำมากนะครับ ผ้าดีมากนะครับทุกคนอ่าเรามาดูลุคนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใส่สูทที่มีความเป็น formal เราอยากจะ twist ให้มีความสนุกเห็นไหมครับ เราก็ใส่เป็นเสื้อยืดนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกเป็น silk pocket ที่มีความเป็นแบบ solid color เห็นไหมครับ ให้ mix and match กันได้ ก็จะอยู่ edgy ขึ้น ดู young ขึ้นนะครับ นี่ แล้วพอเปิดมาข้างในปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยว่าเป็น Jim Thompson กรุงเทพครับ อันนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตของเขานะครับ นี่ก็จะมีความเป็นพรินท์นะครับ ผ้าดีมากครับ fitting ดีมากนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะพับตรงบริเวณแขนเสื้อได้นะครับ นี่ก็จะเป็น feeling แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะใส่ตัวนี้เอาไว้ทางด้านใน แล้วก็ใส่กับแจ็คเก็ตของเราก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเป็น item ที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำที่สุดเลยสำหรับคุณผู้ชายนะครับ อย่าง silk ต่างๆ เหล่านี้ที่เป็นสีแบบ solid color แบบนี้นะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ราคาผืนละ ห้าร้อย บาท นี่ เห็นไหมครับ ราคาดีงามมากๆนะครับ เรายังได้ branding ของความเป็น Jim Thompson แล้วก็แน่นอนว่าได้ความเป็นไหมแท้ๆนะครับ นี่ที่เป็นแบบ solid color plain ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของลายพริ้นท์แบบนี้จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สวยมากนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่มีหลากหลายสีด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะอยู่ที่ผืนละ เก้าร้อย บาทนะครับ นี่ผืนนี้ก็ลายสวยมากนะครับ เห็นไหมครับ จะมีความเป็น story นะครับ จะมีช้างนะครับ ลายเนี่ยละเอียดมากนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าแจ็คการ์ดนะครับ อยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมแบบแนะนำสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์คลาสสิก menswear มากๆนะครับ นี่ และหนึ่งตัวที่ผมสนใจนะครับ นี่ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แบบสนุกมาก เพราะว่าตัวกราฟิกเนี่ยมีความ modern มีความทันสมัย แล้วก็ยังมีความเป็นช้างนะครับในสไตล์ของ Jim Thompson นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง match ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา พันหกร้อย บาทนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ และนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเอาเสื้อยืดแบบนี้ครับมา match กับแจ็คเก็ตได้เห็นไหมครับ อยู่ในตรง center พอดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ Silk Pocket Square นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลายออกแนวแบบสีออกเทาๆ เข้มๆนะครับ นี่แค่นี้ก็สามารถที่จะไปประชุมได้นะครับ แล้วพอเราถอดแจ็คเก็ตออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่าก็จะกลายเป็นลุคที่ดูแบบ modern เป็นหนุ่มที่ดูทันสมัยนะครับ นี่เนี่ยเป็นไงครับเพื่อนๆ fitting เนี่ยใส่แล้วดูล่ำแน่นอนเห็นไหมครับ นี่โชว์ความเป็นลายของพริ้นท์ตรงกลางนะครับ ใส่กับกางเกงเอวสูงเห็นไหมครับ ดูเป็นคุณชายเลย ใส่กับขาสั้นก็ได้ ใส่กับจีนก็ได้ในราคา พันหกร้อย บาทนะครับ เนื้อผ้าเนี่ยคือดีมากนะครับ แล้วก็เป็นการผสมผสานระหว่างนี่เห็นไหมความเป็น elephant ของไทยนะครับ กับความเป็น modern นะครับ เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำจริงๆนะครับ ในโซนนี้ นี่ยังมีอีกหลากหลาย item นะครับ อยากจะให้มาลอง fitting กันดูดีกว่า ซึ่งที่นี่นะครับบอกได้เลยว่าจะมีใน section ของผู้ชายนะครับ แล้วก็ทีมงานหน้าร้านของ Jim Thompson เนี่ยน่ารักมากๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะว่ายสวยมาก โอ้โห นี่นะครับ ดูแลเป็นอย่างดีมากนะครับ สามารถที่จะลองได้นะครับ ก็เป็นยังไงครับเพื่อนๆ หวังว่าวันนี้น่าจะได้รับกิมมิคนะครับในการ mix and match นะครับ แล้วก็แวะพามาดูสาขา flagship ของแบรนด์ Jim Thompson นะครับ นี่สุดท้ายครับคุณนมี่ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูในช่อง
ค่ะ
MARTINPHU บ้างครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้แวะมาเยี่ยมเยียนกันจริงๆยังมีอีกหลายสาขาให้ไปชื่นชมได้นะคะ
ครับ
จะเป็นสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์นะคะมีเซ็นทรัลเอมบ
ครับ
s ซีมี Jim Thompson House นะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆมีอีกหลายๆสาขาเลยค่ะ ติดตามได้ในเว็บไซต์ของ
ครับ
Jim Thompson นะคะ หรือว่าจะดูตามพวก Facebook หรือว่า Instagram นะคะ Jim Thompson Official ติดตามข่าวสารทางนั้นได้เลยค่ะ
ครับ นี่วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ Jim Thompson และขอบคุณคุณเนมี่มากๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่แวะพามา
ยินดีค่ะ
ทัวร์ใน flagship store ของแบรนด์ Jim Thompson นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยากจะแวะเวียนมานะครับ
ค่ะ
สามารถมาได้ที่ถนนสุรวงศ์นะครับนี่แล้วบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ
สุรวงศ์ ค่ะ
ผ้าไหมเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่คลาสสิก
<laughs> คลาสสิก
timeless elegance แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน วันนี้ผมจ๊อบ
ค่ะ
MARTINPHU ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ